พระโอวาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์อมตะพฤกษาชันษาเทพแห่งทักษิณาลัยเมตตาประทานพระโอวาทไม่มีแม้สิ่งเดียวที่เป็นความบังเอิญลานลานทั้งหลายเอ๋ยพวกเจ้ารู้แต่เพียงว่าหากไม่ได้อยู่ดีกินดีไม่ได้ริมอาหารรสเลิศไม่ได้สวมอาภรรู้อยู่อย่างเดียวไดายไร้คนเห็นใจ เป็นชีวิตที่น่ารันทดอดสูนี่เท่ากับว่าพวกเจ้ารู้เพียงแค่ผิวเผินท่ามกลางดินฟ้าที่กำลังผันแปรยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่พวกเจ้าไม่รู้พวกเจ้าคิดว่าโลกพระศีอานจะเป็นจริงได้สักเพียงใดมองดูคนที่รายรอบอยู่รอบกายเจ้าสิที่ปฏิบัติดีต่อเจ้ามีมากน้อยแค่ไหน หรือล้วนแต่ทำเพื่อสแสวงหาชื่อเสียงผลประโยชน์เข้าตนเอาชื่อเสียงผลประโยชน์อยู่เหนือคุณธรรมหากยอมเป็นเช่นนี้นับเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวยอย่างที่สุดเพราะนั่นหมายถึงการเกี่ยวกรรมก็เวรกับชีวิตมากมายเหลือนับคณาในโลกนี้แต่ละคนต่างมีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอาชีพใดก็ได้ตามใจตน จะเป็นชาวนาพ่อค้าเกษตรกร,กรจับปลาหรือล่าสัตว์มีใครที่ไหนมาบังคับต่างเลือกเองทั้งสิน้นทว่ากฎแห่งกรรมนั้นในโลกนี้ไม่มีแม้สิ่งเดียวที่เป็นความบังเอิญอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญฉะนั้นจงอย่าได้กล่าวโทษฟ,ฟ้าโทษด,ดิน อย่ามาเสียใจภายหลังเพราะนั่นเป็นสิ่งที่เจ้าได้ให้สัญญาไว้กับฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายต่างเสด็จลงมาอย่างโลกเพื่อคอยตอกย้ำตักเตือนอยู่เสมอแต่จะมีสักกี่คนที่สำนึกรู้ตื่นเร่งแก้ไขอุปนิสัยตนมุ่งก้าวสู่หนทางแห่งความถูกต้องดีงามอย่างแท้จริง จะต้องอาศัยมวลหมู่มหาชนร่วมแรงร่วมใจกันแปลเปลี่ยนสภาพแวดล้อมถ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นอำนาจแรงกรรมที่สั่งสมจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ดังนั้นด้วยแรงปณิธานของมหาชนหากมีมากเพียงใดก็สามารถแปลเปลี่ยนโลกได้เพียงนั้น ในปี2012ผู้เขาจะถล่มคลื่นทะเลถาโถมน้ำป่าจะทะลักหินยักษ์จะทะลายทว่าหลังจากภัยพิบัติแล้วจิตโลกของมนุษย์น่ากลัวยิ่งกว่าภัยพิบัติเสียอีกดังนั้นมนุษย์ต้องพิจารณาตนเองเสียใหม่ว่าควรจะดำรงชีวิตอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุดคือการสะสมพลังแห่งกุศลจิตขอเพียงแต่ละคนยินดีเปล่งแสงแห่งความดีแม้เพียงคนละเล็กน้อยสาสส่องให้กับโลกโลกนี้ก็จะปรากฏความแตกต่างออกมาให้เห็นมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะปลอดภัยไม่ต้องประสบทุกทข์เข็นเคราะห์ยอีกเรื่องนี้ มิใช่เป็นเรื่องที่ต้องให้ฟ้าเบื้องบนมาขอร้องพวกเจ้าจงใคร่ควรวญดูเอาเถิดว่าชีวิตภายภาคหน้าจะเป็นเช่นไรจะกำหนดทิศทางของตนต่อไปอย่างไรเจ้าจักต้องรวบรวมพลังกุศลศรัทธ,ธาของผู้คนทั้งหลายจะอาศัยเพียงคนคนเดียวย่อมไม่สามารถต้านแรงกรรมของโลกได้มีเพียงการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความดี ซึงจะสามารถต้านแรงกรรมของโลกได้หากไม่เร่งสำนึกย้อนมองสำรวจใจตนยังจะใช้ชีวิตอย่างงงงวยงวยผ่านไปวันวันก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวของมนุษย์เองเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตของตนเองหลานเอ๋ยรู้หรือไม่ว่าเวลานี้ฟ้าเบื้องบนกำลังเร่งมือชุบช่วยเวไนกันอย่างกลาหล ทั่วทุกที่ทุกเวลาไม่ว่างเว้นในเวลานี้สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก็คือสร้างพลังแห่งกุศล,ลจิตขอเพียงพวกเจ้ามีใจปรารถนาให้โลกบังเกิดสันติสุขอาศัยรัศมีแห่งพลังกุศลศรัทธ,ธาที่แผ่ออกไปอย่างไพศสารโลกมนุษย์ก็จะแปลเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ให้เห็นอย่างแน่นอน ใบดีกาตั้งปณิธานของผู้เข้าร่วมชั้นประชุมธรรมเมื่อนำขึ้นกราบทูลถวายรายงานแล้วมิใช่จบเพียงเท่านี้แต่จะกลายกลับเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะสามารถช่วยผู้ที่กำลังประสบเคราภัยไม่ให้ต้องทนหิวโหวยทนหนาวเหน็บทนเจ็บปวดทุกทรมานเช่นนี้แล้วพวกเจ้าจะยินดีไหม พวกเจ้ายินดีแบ่งปันความรักความเมตตาเอื้ออาทรแก่เพื่อนร่วมโลกหรือไม่พวกเจ้ายินดีมอบรอยยิ้มแก่คนรอบข้างหรือไม่พวกเจ้ายินดีมอบความห่วงใยและความอบอุ่นแก่คนที่กำลังเป็นทุกข์หรือไม่พวกเจ้ายินดีที่จะแก้ไขอุปนิสัยและอารมณ์ที่ไม่ดีหรือไม่แค่เพียงล้านล้านยินดีสละ ให้ด้วยความจริงใจยินดีสละเวลาสักเล็กน้อยศึกษาพระโอวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียนรู้พระประวัติอ่านนิทานธรรมให้รู้ว่าท่ามกลางการทดสอบพุทธ,ธอริยะทั้งหลายบำเพ็ญสำเร็จบรรลุมักคผนได้อย่างไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมิใช่จะสถิตอยู่แต่ทางตะวันออกหรือตะวันตกเท่านั้น และใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกให้การคุ้มครองเฉพาะคนเฉพาะที่อยาให้เชื้อชาติฐานะหรือวัฒนธรรมที่ต่างกันมาทำให้บังเกิดจิตที่แบ่งแยกในโลกนี้ผู้คนแบ่งกันว่ามีสัจธรรมซีกโลกตะวันออกนอนหลักธรรมซีกโลกตะวันตกแล้วยังแบ่งว่าพระทางตะวันออกเทพทางตะวันตก เจ้าคิดหรือไม่ว่าจิตญาณที่อยู่ข้างในมาจากที่เดียวกันเพียงแค่รูปลักษณ์สังขารเท่านั้นที่แตกต่างกันทว่ายังหัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจสุขทุกข์ดุดเดียวกันแล้วฉไฉนพวกเจ้าจึงชอบแบ่งแยกจิตญาณให้แตกต่างออกไปเล่าในโลกนี้มีฟ้าย่อมมีดินมีชายหญิง มีกลางวันและกลางคืนพวกเจ้าพึงรู้ไว้ว่าอย่างในโลกนี้มีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันไปตามความเหมาะสมพวกเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เที่ยงแท้ตลอดการธรรมชาติที่กล่าวถึงมีฟ้าเป็นผู้ให้กำเนิดมีดินเป็นผู้เลี้ยงดูพวกเจ้าล้วนกำเนิดจากฟ้าต่างกันเพียงแต่รูปกายภายนอก ไม่ว่าคนหรือสัตว์ลองคิดดูให้ดีสิว่าสิทธิที่พวกเจ้าได้รับมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วจิตใจพวกเจ้ากระทำต่อสรรพสิ่งนั้นมีความเป็นธรรมหรือไม่พวกเจ้าล้วนได้รับความเป็นธรรมจากฟ้าข้อนี้เคยคิดกันบ้างไหมทำไมบางคนเกิดมาบนกองเงินกองทองแต่เรากลับยากจนอัตคัด ฟ้าเลือกที่รักมักที่ชังให้เขาสุขสบายให้เราทุกยากลำบากกระนั้นหรือหากฟ้าลำเอียงฟ้าจะดำลงหลักธรรมที่เที่ยงแท้ได้อย่างไรแต่สภาพการธรรมชาติที่วิปลิตฤดูการอันผิดเพี้ยนอากาศแปรรวนใช่หรือไม่ว่าล้วนเป็นผลมาจากพลังอำนาจด้านลบอย่างมหาศาลที่สั่งสมบนโลก แล้วส่งผลกระทบไปถึงฟ้าดินและจักรวาลเมื่อใดฟ้าดินแปรปรวนผิดธรรมชาติภยัยพิบัติจะเกิดขึ้นทั่วทุกหมุมโลกยากที่จะยับยัง้งดังนั้นห่างใจของเจ้าบังเกิดปณิธานอันเป็นกุศลซึ่งแม้จะดูเหมือนเป็นพลังที่ไร้รูปลักษ์แต่จงอย่าได้ดูแคลนเป็นอันขาดไม่ว่าจะรับธรรมหรือไม่รักธรรม ทุกคนล้วนต้องรับผิดชอบมีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดว่าตัวเองอยู่ดีกินดีก็พอคนอื่นจะเป็นอย่างไรก็ช่างนี่คือความเห็นแก่ตัวของคนพลังอกุศลนี่แหละที่จะผลักดันนิบากกรรมให้ภัยพิบัติประทุขึ้นท่ามกลางฟ้าดินที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันมีคนอยู่ระหว่างกลาง คนจะไม่เอาฟ้าไม่เอาดินได้หรือไม่แล้วฉไนพวกเจ้าจึงคิดถึงแต่ตัวเองจะเอาตัวรอดเพียงคนเดียวทุกคนล้วนมีภาระที่ยิ่งใหญ่อย่าได้ดูแคลนเป็นอันขาดทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของเจ้าเท่านั้นหากต้องการให้มวลชนสำแดงพลังแห่งกุศลออกมาก่อนอื่นต้องเริ่มจากตัวของเจ้าเอง ด้วยแสดงพลังแห่งกุศล,ลธรรมออกมาให้ผู้คนรอบข้างได้สัมผัสเคยคิดไหมว่าปล่าของเราเมื่อกล่าวชมผู้อื่นแล้วเขาจะรู้สึกอิ่มเอมเปรมใจถ้าปากชื่นชมแต่มือกลับฉุดกระชากให้เขาจมดิ่งเช่นนี้ย่อมไม่ถูกต้องเรียกว่าปากกับใจไม่ตรงกันแสดงว่ามนุษยธรรมของคนผู้นั้นบกพร่อง คำว่าบำเพ็ญธรรมก็คือน้ำใจของเราที่วันไว้แปรเปลี่ยนง่ายยากที่จะสงบข่มระงับไว้ให้ปาดกับใจตรงกันให้จิตเป็นนายมิใช่ตกเป็นทาสของกิเลสหยุดความอยากในวัตถุที่จะพาเราลุ่มหลงดำดิ่งลงในกระแสโลกโลกี ภัยพิบัติที่เกิดจากกรรมันตภาพรังสีของโรงงานปฏิก์นิวเคลียร์มูลเหตุไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าต้องการให้ชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายกันหรอกหรือสุดท้ายผลพ่วงที่ตามมาคือหายนะความสะดวกสบายที่พวกเจ้าต้องการมันต้องรวดเร็วทันใจมันต้องประหยัดคุ้มค่าสุดๆวิทยาการเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น แท้จริงแล้วฟ้าเบื้องบนประทานให้หากมิใช่เป็นเพราะฟ้าเบื้องบนประทานให้พวกเจ้าอาศัยลำพังสมองของคนมีหรือจะคิดออกฟ้าต้องการให้พวกเจ้าใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนและผลักดันธรรมกิจงานกุศลให้แผ่ไยสารในเมื่อมนุษย์นำความรู้ที่ได้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของฟ้า ผลที่ปรากฏออกมาอย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ก็ต้องยอมรับสภาพกันเองในโลกนี้ไม่มีใครต้องรับข้อกรรมเพราะความบังเอิญมาถึงวันนี้พวกเจ้าเริ่มเข้าใจในหลักสัจธรรมกันบ้างแล้วเมื่อรู้ว่าบำเพญอย่างไรก็จะต้องรีบเร่งก้าวไปอย่ารีรอจนเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วค่อยคิดจะบำเพน ความเกียดคร้านจะทำให้เราหลงลืมและไม่อยากจะบำเพ็ญน,นับแต่อดีตพวกเจ้าได้ใช้โลกใบนี้ตราบจนวันนี้มนุษย์ก็ยังเป็นใหญ่และเป็นนายบนโลกใบนี้บัดนี้โลกกำลังป่วยเขาเสื่อมโทรมมากแล้วพวกเจ้าต้องร่วมมือกันรับผิดชอบเทคโนโลยีที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ พวกเจ้าเป็นผู้สร้างเช่นนี้แล้วพวกเจ้าก็ต้องหาทางแก้ไขให้ได้จงอย่าให้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทำให้ใจของเจ้าต้องวันไว้ความหวาดกลัวไม่เพียงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นซ้าจะทำให้เจ้ายิ่งว้าวุ่นสับสนจงทำใจให้สงบเย็นปล่อยวางความยึดติดพิจารณาโลกของเราว่าบัดนี้เป็นอย่างไร เมื่อเข้าใจแล้วต่อไปจะหาวิธีแก้ไขอย่างไรความสำเร็จนั้นยังคงต้องอาศัยพวกเจ้าบําเพ็ญธรรมไม่มีอะไรยากขอเพียงให้เจ้าใช้รอยยิ้มเป็นทานง่ายหรือไม่ง่ายหรือยากอยู่ที่ใจของเจ้ายินดีจะเปิดออกมาหรือไม่หากพวกเจ้ายินดีเปิดใจรับเชื่อแน่ว่า พวกเจ้าทั้งหลายก็ไม่ต่างจากจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไม่เพียงแต่รักษาเพื่อนมนุษย์เท่านั้นทพว่ายังสามารถรักษาได้ครอบจัก,กรวาลหากฟ้าดินคนต่างช่วยกันประสานหวังว่าลาลานทุกคนจะมีความตั้งใจจริงอย่าทำให้สรรพชีวิตในจักรวาลอีกมากมายต้องผิดหวังจิตใจที่ดีงามเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม เป็นสิ่งที่เจ้าทั้งหลายเลือกแล้วแม้มีคนประนามยามเหยียดแต่อะไรจริงอะไรปลอมหวังว่าพวกเจ้าจะศึกษาให้ถ่องแท้ในการประชุมธรรมสามวันถึงแม้เจ้าไม่อาจจะเข้าใจได้หมดสิน้นแต่อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งขึ้นใช่หรือไม่ฟังธรรมะแล้วใช่ว่าจะใช้เวลาเพียงสั้นๆปฏิบัติออกมาได้หมด ฉะนั้นควรเริ่มที่ทัศนคติความคิดของตนก่อนดํารงไว้ซึ่งจิตที่ดีงามว่าจาสุภาพอ่อนโยนอีกทั้งอุทิศแรงกายช่วยเหลือกุศลกิจงานทำเรียนรู้และฝึกฝนงานทุกหน้าที่เช่นนี้ย่อมจะเป็นเสาหลักในอาณาจักรธรรมต่อไปในวันข้างหน้าดิ้นแดนพระสีอานนั้นอยู่ไม่ไกล เทียงแต่ดูว่าพวกเจ้ายินดีร่วมงานกับฟ้าเบื้องบนหรือไม่ล้ลานเอ๋ยอย่าได้หลงร้ามัวเมาอยู่กับความสุขอันไม่จีรังอีกเลยใจคนลืงง่ายดังนั้นพูดมากมิสู้ทุ่มเทปฏิบัติหวังว่าวันข้างหน้าจะได้เห็นฟ้าดินในรูปโฉมใหม่อนาคตของเจ้าก็จะเป็นชะตาใหม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ในพุทธ,ธสถานนี้ทุกคนล้วนมีบุญสัมพันธ์กันฉะนั้นควรเอาใจใส่ดูแลเพื่อนผู้บำเพ็ญด้วยกันให้ดี